ปัจจุบันสังคมได้เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม ทำให้หลายคนมองข้ามการออกกำลังกาย บางคนเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงอิริยาบถในชีวิตประจำวันเป็นการออกกำลังกาย จึงเป็นเหตุทำให้สุขภาพร่างกายอ่อนแอลง และอาจประสบปัญหา การเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆตามมา เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน หรือความเครียด ยุค New Normal นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตใหม่แล้ว วิธีการออกกำลังกายของผู้คนยุคใหม่ก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ฟิตเนส โรงยิม และสวนสาธารณะถูกปิดตัวลง ผู้คนต้องใช้ชีวิตอยู่บ้าน ทำงานที่บ้าน ออกกำลังกายที่บ้าน ทำให้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย กระจกออกกำลังกายอัจฉริยะจะช่วยยกระดับการออกกำลังกายภายในบ้านให้สะดวก รวดเร็ว และประหยัดเวลามากขึ้น พร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายด้วยระบบ เอ ไอ สุดอัจฉริยะ นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยิม ก็สามารถออกกำลังกายง่ายๆภายในบ้านได้ กระจกออกกำลังกายอัจฉริยะจะใช้ระบบ เอ ไอ ในการทำงานเป็นหลัก ซึ่งตัวกระจกจะฉายวิดีโอของเทรนเนอร์ มีฟีดแบ็กให้ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขท่าทางที่ถูกต้องตามคำแนะนำของเทรนเนอร์ได้ มีกล้องแบบ สาม ดี Deep Learning ฝังอยู่ในตัวกระจก และสามารถเลือกโหมดออกกำลังกายได้ กระจกออกกำลังกายอัจฉริยะมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย และเพื่อให้ผู้คนตระหนักถึงการออกกำลังกายและรักษาสุขภาพมากขึ้น